ชาวกรกฎนะคะในช่วงครึ่งหลังมิถุนายนมีดาวอาทิตย์โคจรเป็นราชาโชคนะคะและดาวอาทิตย์ของชาวกรกฎจะเป็นตัวแทนเรื่องใดนะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องสรุปในช่วงครึ่งเดือนหลังอย่างไรไปอัปเดตกันได้ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดช่วง สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบสี่ สิงหาคมหรือคำนวณแบบใดก็ตามแล้วเป็นราศีกรกฎก็รับฟังเป็นแนวทางได้หากสนใจเรื่องดวงแบบไทยๆการพยากรณ์ฝากกดติดตามนะคะ สำหรับในช่วงครึ่งหลังมิถุนายนนะคะมีดาวขยับสองดวงนะคะก็คือดาวอาทิตย์กับดาวพุธนะโดยดาวอาทิตย์ของชาวกรกฎ เป็นตัวแทนเรื่องเงินทองรายรับและผลประโยชน์นะคะสิบห้ามิถุนายน เป็นต้นไปนะกินระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะโคจรเข้าสู่ภพเรือนวินาศโดยมาตรฐานทางดวงดาวที่เรียกว่าราชาโชค ส่งผลในข้อที่หนึ่งนะคะเมื่อดาวอาทิตย์เป็นเรื่องเงินนะก็ถือว่า มีความเป็นโชคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองรายรับผลประโยชน์นะคะดังนั้นช่วงสิบห้ามิถุนายนไปชาวกรกฎก็มีแนวโน้มได้หยิบจับรับเงินนะโดยอาจจะหมายถึงเงินทองที่งอกเงยขึ้นมานะคะเงินที่ไม่คาดคิดนะคะโดยเฉพาะดาวในภพเรือนวินาศก็มีดาวพฤหัสรออยู่เป็นคู่มิตรดังนั้นช่วงนี้ชาวกรกฎก็มีจังหวะได้หยิบจับรับเงินนะคะบางครั้งเป็นความหมายเชิงวินาศนะก็คือเรื่องทางไกลนะคะเรื่องต่างชาติต่างภาษาเรื่องของสิ่งที่ เป็นความลับนะคะโปรเจกต์โครงการที่ซุ่มทำมาระยะหนึ่งช่วงนี้อาจจะเป็นจังหวะที่ชาวกรกฎได้หยิบจับรับเงินก้อนโดยดาวอาทิตย์จะไปเป็นคู่ธาตุกับดาวพฤหัสที่โคจรย้ายเดือนที่แล้วนะคะดังนั้นถือว่า ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเรือนสุภะด้วยก็คือผู้หลักผู้ใหญ่นะบางทีได้เงินพิเศษนะคะมีคนเห็นผลงานนะหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่เกิดความเจริญก้าวหน้าเติบโตบางอย่างส่งผลเป็นเงินทองรายรับของชาวกรกฎที่งอกงามในช่วงนี้นะคะ สำหรับดาวอาทิตย์ก็เป็นเจ้าเรือนเกี่ยวข้องกับรายรับรายได้ของชาวกรกฎนะช่วงนี้ถือว่าในระยะเวลาโดยประมาณหนึ่งเดือนก็คือตั้งแต่สิบห้ามิถุนายนนะคะหยิบจับทำสิ่งใดบางครั้งไม่ได้คาดหวังมากก็กลับมาเป็นเงินเป็นทองนะหรือสิ่งที่ เป็นความสลับซับซ้อนเชิงการงานนะเช่นการงานเหนื่อยการงานยากการงานที่ใช้ความสามารถเพิ่มขึ้นก็หยิบจับรับเป็นเงินได้นะคะเป็นจังหวะที่ดาวพฤหัสนอกจากความหมายเชิงบวกก็คือสุภาพผู้หลักผู้ใหญ่ต่างชาตินะคะเรื่องของสิ่งที่เป็นความงอกงามเงินเพิ่มเติมเกิดขึ้นกับชาวกรกฎและก็ยังเป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะดังนั้นเป็นจังหวะที่การลงทุนก็อาจจะเกิดขึ้นกับชาวกรกฎได้นะคะเช่นลงทุนส่วนตัวนะมีจังหวะอยากเอาเงินไปซื้อของเพื่อเก็งกำไรนะหรืออะไรก็ตามที่เป็นเชิงใช้จ่ายส่วนตัวลับๆรู้คนเดียวช่วงนี้ก็เป็นได้เช่นกันนะคะสำหรับดาวคู่มิตรที่อยู่ในภพเรือนวินาศนะคะส่งผลดีกับเรื่องราวที่เป็นเชิงส่วนตัวนะช่วงนี้บางครั้งมันเป็นเรื่องของเงินทองที่เรารู้คนเดียวนะคะเป็นช่องทางการหาเงินที่ไม่มีใครทราบนะหรือชาวกรกฎมีจังหวะผู้สนับสนุนในเชิงลับนะไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คนให้หยิบยืมเกื้อกูลเชิงการเงิน หรือแม้แต่การได้เงินแปลกๆประเภท วงเงินสินเชื่อเครดิตเพิ่มเติมนะก็เกิดขึ้นกับชาวกรกฎจากความหมายดวงดาวนี้ได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามนะคะ หากเรามองในเชิงลาภผลนะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์มีกำลังไม่ค่อยเข้มแข็งนะคะ ชาวกรกฎอาจจะมีลาภผลที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการเสี่ยงดวงอย่างเดียวนะ บางทีมันเป็นเรื่องราวอื่นๆรอบตัวที่ทำให้ได้หยิบจับรับเงินโดยไม่คาดคิดนะคะสำหรับในเรื่องที่สองนะคะ ดาวพุธโคจรย้าย ยี่สิบสาม มิถุนายน โดยดาวพุธโคจรมาทับลัคนาชาวกรกฎนะ และมีดาวพระเกตรออยู่นะ ช่วงนี้จึงเป็นจังหวะที่ ดาวการสื่อสารสัมพันธ์กับชาวกรกฎโดยตรงนะคะ โดยดาวพระเกตนะคะ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องราวเชิงศาสนาได้นะ งานที่เป็นเชิงประเพณีชาวกรกฎอาจจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับโปรเจกต์โครงการโดยเฉพาะเรื่องการทำบุญสาธารณประโยชน์นะคะ เรื่องของกัลยาณมิตรเพื่อนฝูงญาติธรรมต่างๆนะ ซึ่งก็อาจจะเป็นโครงการโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นในช่วง ยี่สิบสาม มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ ชาวกรกฎจะมีดาวเกี่ยวข้องกับเพื่อนสังคมพี่น้องที่โคจรสัมพันธ์กับตัวตนนะ ช่วงนี้เป็นได้ที่จะอาจได้พบปะพบเจอเพื่อนฝูงที่ห่างหายไปนานนะคะ เป็นจังหวะเวลาที่ได้พบปะพี่น้องบ่อยขึ้นนะ เนื่องจากดาวพุธก็เป็นเรื่องราวของพี่ๆน้องๆนะคะ เพื่อนคนใกล้ตัวนะที่ชาวกรกฎอาจมีจังหวะได้พบปะพบเจอคนกลุ่มเหล่านี้ในช่วงดังกล่าวนะคะ เป็นช่วงที่ชาวกรกฎชีวิตเกี่ยวข้องกับเรื่องการสื่อสารมากขึ้นนะ บางครั้งเป็นจังหวะที่เกี่ยวข้องเชิงเอกสารนะคะ เรื่องของงานประเภทใช้การพูดอ่านเขียนนะ ก็คือเรื่องของการหาเงินหากินช่วงนี้นะคะ บางครั้งก็คือพูดจาดีก็ได้เงินนะ หรือว่าเป็นช่วงที่มีภารกิจต่อรองนะคะ หรือเจรจาโน้มน้าวต่างๆ เกี่ยวข้องกับชาวกรกฎได้นะ เนื่องจากดาวพุธเป็นความหมายเรื่องนี้นะคะ การงานภารกิจประเภทเรื่องราวของคนอื่นนะคะ อาจมาสู่ชาวกรกฎนะ เช่นเรื่องการช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ การทำงานในเชิงสาธารณประโยชน์นะคะ หรืออะไรที่เป็นเชิงคนมาขอความช่วยเหลือก็เป็นได้นะ เนื่องจากช่วงนี้ชาวกรกฎสัมพันธ์กับดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะ ก็คือดาวการเงินก็ไปอยู่ในวินาศ และดาววินาศก็ทับลัคนานะ ชาวกรกฎก็จะมีคนมาพึ่งพาอาศัยบ่อยหน่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมนะคะ ชีวิตเกี่ยวสัมพันธ์กับคนต่างวัยนะ หรือแม้แต่ต่างประเทศต่างชาติประเทศเพื่อนบ้านต่างๆเหล่านี้มากขึ้นนะคะ มักมีคนมาเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังนะ บางทีเป็นเชิงปรึกษานะคะ บางครั้งก็ขอความช่วยเหลือเชิงการเงินนะ หรือเป็นช่วงที่ชาวกรกฎมักมีภาระส่งเสียอุปการะเยอะ อันเนื่องมาจากเราก็เป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่น หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องลูกหลานบริวารด้วยก็ได้นะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะ ชาวกรกฎจะมีดาวอังคารอยู่ในเรือนการเงินนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดาวเกี่ยวข้องกับกัมมะและปุตตะสัมพันธ์กับเรื่องเงินทองรายรับนะคะ ดังนั้นเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับราหูฝั่งตรงข้ามด้วย ชาวกรกฎจึงมีคู่ธาตุอีกคู่หนึ่งนะ แต่เป็นคู่ธาตุลมนะคะ ช่วงนี้ชาวกรกฎจะมีภารกิจกิจกรรมเกี่ยวข้องกับการลงทุนเชิงระยะสั้นนะ เช่นซื้อขาย อย่างว่องไวนะคะเป็นจังหวะการลงทุนแบบรวดเร็วนะรวมไปถึงจังหวะได้หยิบจับรับเงินก็จะมีมาบางช่วงนะได้เร็วปุบปับฉับพลันเนื่องด้วยดาวพระเกตก็กระตุ้นให้เกิดความรวดเร็วคาดไม่ถึงได้นะคะอย่างไรก็ตามชีวิตยังคงต้องเกี่ยวข้องกับวิจารณญาณความระมัดระวังด้วยเหมือนกันเนื่องจากดาวหลายส่วนช่วงนี้นะคะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คาดไม่ถึงแล้วก็ยังมีจังหวะคู่ธาตุลมนะที่ทำให้เรื่องราวต่างๆพลิกผันพลิกล็อกได้ง่ายนะคะชาวกรกฎจึงต้องใช้วิจารณญาณเชิงการลงทุนนะคะบางครั้งเป็นเรื่องการตัดสินใจด้วยเนื่องจากดาวพระเกตที่ทับลัคนาทำให้ชาวกรกฎคิดอ่านรวดเร็วนะคะบางครั้งใช้ความรู้สึกใช้อารมณ์ในการตัดสินใจต่างๆดังนั้นระมัดระวังสูญเสียเงินอย่างรวดเร็วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องลงทุนได้นะคะจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงช่วงนี้เอาแต่พอดีพอเหมาะนะเนื่องจากดาวการเงินอยู่ในความเป็นราชาโชคก็จริงนะคะแต่อยู่ในภพเรือนวินาศนะบางครั้งก็จะเป็นจังหวะได้มาและจ่ายออกอย่างรวดเร็วนะคะโชคลาภมีมาแต่ว่าไม่คงทนถาวรนะหรือเรื่องราวทางการเงินของชาวกรกฎ รับซ้ายจ่ายขวาเรียกว่าเงินทองสะพัดดีขึ้นนะแต่จะเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่นะคะชาวกรกฎช่วงนี้นะคะการทำอะไรในเชิงลับส่วนตัวค่อนข้างส่งผลดีบางทีจะเกิดโชคจากสิ่งที่เราทุ่มเทค้นคว้าใช้เวลานะคะเรียกว่าอยู่เงียบๆในเชิงการงานนะทำอะไรหากมีช่องทางพิเศษนะคะจุดหาแหล่งรายได้นะก็ไม่ต้องไปอวดไปอ้างเยอะนะบางทีจะนำพาความเดือดร้อนมาโชคดีของชาวกรกฎช่วงนี้นะคะความว่าราชาโชคก็คือมีมาเองนะสิ่งใดที่จะได้มันก็คือไม่มีอะไรขวางได้ในขณะที่อะไรที่พยายามเยอะเกินไปดิ้นรนสุดๆบางทีคลาดเคลื่อนเล็ดเลื่อนไปได้นะคะ สำหรับความเป็นราชาโชคของดาวการเงินของชาวกรกฎนะคะก็มากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงพื้นชะตาวาสนาดั้งเดิมด้วยนะคะบางท่านได้เงินก้อนบางท่านได้นิดเดียวนะหรือบางท่านหาเงินคล่องตัวขึ้นในช่วงนี้นะซึ่งระดับความราชาโชคของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะโดยปีหนึ่งนะคะก็จะโคจรมาเป็นราชาโชคในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะเริ่มสิบห้ามิถุนายนก็ขออวยพรให้มีโชคมีชัยเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองรายรับและผลประโยชน์ในช่วงดังกล่าวกันทุกท่านนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวกรกฎแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ